เอาละครับทุกคนได้เวลามาอัปเดต patch รวมถึงเปิดดีไหมของ Seven Knights Re:Birth ในวันที่ 30 ตุลาคมนะครับ รอบนี้ก็อัปเดตใหญ่อีกเช่นเคยนะครับทุกคนทั้งการมาของคณะปฏิวัติคิริเอลนะครับ ตัวแรกโผล่มาแล้วนะครับ เดี๋ยว ไลอันกับเอลิเซียก็คงโผล่มาตามๆกันมานะครับทุกคนเหลืออีก 2 ตัวเนาะใช่ไหมก็แน่นอนว่าเรื่องของคิริเอลกับตัวละครอย่างคริสเนี่ยนะครับทุกคนคริสเนี่ยไม่ใช่ตัวใหม่นะทุกคนแต่ว่ามันจะมีการรีเมคด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้หลังจากอัปเดต patch เสร็จนะครับรวมถึงไปดูด้วยว่าตู้เนี่ยน่าเปิดแค่ไหนตู้ไหนน่าสนใจกว่ากันหรือใครควรเปิดตู้ไหนบ้างนะครับเริ่มจากอัปเดตกันก่อนนะครับขอข้ามเรื่องของตัวละครไปก่อนนะฮะแต่ก่อนไปดูรายละเอียดกันเต็มๆแวะชมโฆษณาสักครู่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเกิดอาการเกลือขึ้นมามือมันก็อยากรูดบัตรกวาดเพชรในร้านซะให้เรียบแต่จะซื้อเอาในเกมโดยตรงราคามันก็แพงแพงซะเหลือเกินผมเลยต้องมีตัวช่วย Wisdom Topup ร้านบริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองเติมเร็วเติมไวไม่ต้องรอคิวเติมได้ทุกแพ็คทุกเกมเลือกเติมได้ทั้งแบบ ID Password หรือ UID แถมทางร้านมีการจดทะเบียนบริษัทถูกต้องสบายใจปลอดภัย 1,000,000%แถมสามารถทำรายการแบบอัตโนมัติได้ตลอด 24 ชั่วโมงเกิดอาการเกลือขึ้นมาเมื่อไหร่ทางร้านก็มีแอดมินพร้อมบริการตลอด Wisdom Topup ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับ แน่นอนว่ารอบนี้คอนเทนต์ใหม่ก็คือที่มาก็จะเป็นเรื่องของ map ฟาร์มของกลุ่มคณะปฏิวัติใช่ไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูในเกมนะครับทุกคนก็จะมาเป็นอีเวนต์เนื้อเรื่องเช่นเคยนะครับกิจกรรมเนื้อเรื่องตรงนี้ก็มีของรางวัลเยอะแยะไปหมดนะครับทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่ารอบนี้ก็จะไม่มีตัวละครฟรีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาอาจจะแจกภายหลังหรืออะไรก็ตามนะทุกคนนะแต่ก็ตรงนี้ก็เราก็ไปฟาร์มกันได้เช่นเคยของดีๆเพียบนะทุกคนนะก็อย่าพลาดนะครับแล้วส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ การเพิ่มพวกเพิ่มคิเรียลลงไปในการโอกาสได้ใน map ผจญภัยนะทุกคนนะแต่ถามว่าโอกาสได้น้อยแค่ไหนก็ นะแล้วแต่ละนะทุกคนแล้วแต่คนจะได้นะทุกคนผมไม่เคยดวงดีได้เลยเนาะใครเคยได้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะส่วนตัวผมได้ดีสุดรู้สึกว่าสปาร์คคาวมั้งทุกคนปาร์คคาวนี่คือดีสุดที่เคยฟาร์มได้แล้วนะครับและแน่นอนที่สุดก็จะมีการเพิ่มคายกับอากิล่าลงตู้ถาวรแล้วนะครับทุกคนใส่ list ปรารถนาได้นะครับตรงนี้ก็ใครที่ยังได้ไม่ครบหรือยังอยากได้อยู่ก็ตามนี้นะฮะทุกคนเพิ่มไปในตู้บนละนะครับแล้วก็ โอเคอันนี้ไม่มีอะไรละนะสำหรับคิริเอลนะครับ ตรงนี้จะมีระบบเรื่องของการสกัด option ของแหวนนะครับอันนี้ก็ง่ายๆมันจะเป็นการ เหมือนเราขอคืนของที่เราใส่ option ไปให้แหวนอีกอันหนึ่งไปแล้วนะทุกคนอย่างเช่นแหวนอมตะเราใส่คีย์เข้าไปอย่างเงี้ยเราต้องการคีย์คืนอย่างเงี้ยเราสามารถสกัดได้นะครับซึ่งเราจะต้องใช้ไอ้น้ำยาสกัดเสริมพลังเนี่ยแหละนะครับก็ไปซื้อกันได้นะฮะที่ร้านโทปาสแล้วก็สงครามเบสเต็ดนะครับตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะก็สามารถถอนที่เราเคยใส่ไปได้แล้วก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีเนาะ ไม่ทำให้รู้สึกผิดเกินไปที่จะใส่เสริม option ให้กับแหวนต่างๆเนาะในส่วนถัดมาก็คือจะมีเรื่องของการติดรูปถังขยะลงไปกับอุปกรณ์ที่เราไม่ต้องการแล้วทุกคนอันนี้ก็คือก็แค่จะทำให้มันดูง่ายขึ้นว่าโอเคของเนี้ยเราไม่ใช้แน่ๆแล้วเรา mark เอาไว้เหมือนแทนที่จะกลายเป็นว่าเรา mark ว่าล็อกเนี้ยเราก็ mark เป็นถังขยะแทนว่าอันนี้เราไม่เอาแล้วนะครับซึ่งเวลาเราไปกดขายเนี่ยมันจะง่ายขึ้นก็คือเราสามารถฟิลเตอร์ตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนเพื่อที่จะได้ขายของที่มันเป็น มัน option มันไม่ดีแล้วเราจะได้เอาเงินคืนมาแทนนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับระบบถังขยะนะฮะ แล้วก็จะมีปรับธีมนะครับอันนี้เข้าเกมไปเราเห็นอยู่แล้วนะมันก็จะเข้ามาเป็นรูป เป็นเทศกาลฮาโลวีนนะทุกคนนะปรับ BGM ปรับอะไรพวกนี้นะครับรวมไปถึง costume ใหม่ 6 ชุดเต็มๆนะครับรอบนี้ก็มีลูลี่ด้วยนะครับชุดลูลี่นี่สวยมากนะฮะทุกคนมีเอกลักษณ์มากแล้วก็จะมีคายด้วยนะฮะแต่คายเนี่ยดูไม่ค่อยต่างสักเท่าไหร่นะทุกคนนะเดี๋ยวผมไปเช็คในเกมแล้วกันเนาะเพื่อจะได้เห็นชัดๆไปเลยนะครับอ่ะ นี่นะครับของคายจะแบบ ก็เป็นชุดขาวนะทุกคนก็แนวดีเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีอ่ะลูลี่ที่เราเห็นไปเมื่อกี้ลูลี่นี่คือชุดสวยมากนะครับทุกคนรูปก็สวยนะฮะแล้วก็มีโคอี้ด้วยอีกตัวนะครับรวมไปถึง Seven Knights เก่านะครับทั้ง3ตัวเนี่ยได้หมดเลยแล้วชุดบอกว่าสวยมากนะครับนี่ก็คือพายออกแนวสีม่วงๆนะครับรูปเนี่ยสวยมากนะฮะทุกคนแล้วคิดแค่500เองนะ500เองเท่านั้นนะทุกคนผมคิดว่าหลายๆคนคงไม่พลาดอยู่แล้วนะครับโรซี่ก็ได้ชุดออกมาเป็นสีแดงๆอย่างนี้นะครับสวยมากแล้วก็ปิดท้ายด้วยจูริที่ผมว่าจูริเนี่ยชุดอลังการ มากๆเนาะก็ ไปจัดกันได้นะครับทุกคนราคาถูกมากเนาะโอเคแล้วก็คอนเทนต์ใหญ่ของ patch นี้นะครับทุกคนก็คือเรื่องของกลุ่มนักเดินทางจุติหรือว่าเป็นตีบอสเงาแหละง่ายๆนะครับทุกคนบอสเงาเนี่ยจะ ต้องเป็นกิลเลเวล10ขึ้นไปเท่านั้นนะครับทุกคนโดยมันจะเปิดวันแรกสุดก็คือ3พฤศจิกนะครับมันจะเป็นโหมดเป็น season นะครับทุกคนซึ่งไอ้บอสเงาเนี่ยมันจะอยู่2สัปดาห์ต่อรอบนะทุกคนนะก็จะเป็นมันจะเป็นตี ตัวอาสี่จักรพรรดิเก่าทั้งหลายแทโอคายอนฮีคาม่านะครับมี4ตัวแล้วถ้าจากการหมดนี่ปุ๊บมันจะมาเป็นเทพแห่งการทำลายแทนนะครับทุกคนก็อันนี้มันสามารถฝึกได้นะครับมันจะมีปุ่มฝึกหัดให้นะครับก็กิลที่จะเปิดตรงนี้ขอเลเวล10ขึ้นไปนะครับแล้วก็เวลาที่ชนะเนี่ยมันจะมีรางวัลเป็นเนี่ยเสพเทพแห่งการทำลายนะครับทุกคน ก็ซีซั่นประมาณนี้นะครับ2สัปดาห์เนาะแล้วก็จะ ได้เริ่มตีก็คือ 7 โมงเช้าอันนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็ 7 โมงเช้าวันแรกไปจนถึงเที่ยงคืนวันสุดท้ายแล้วก็คำนวณอะไรเสร็จปุ๊บวันถัดมาเราก็จะได้รางวัลนะครับก็คืออยู่2สัปดาห์ไปตีให้จบแค่นั้นแหละนะฮะเริ่มจากตีสี่จักรพรรดิ4ตัวให้เสร็จก่อนนะครับโดยหัวกิวกับรองหัวกิวเนี่ยเป็นคนออกคำสั่งให้เราเลือกว่าจะไปตีตัวไหนก่อนประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตีได้แค่70 turn เนาะเป็น2รอบ2ทีมนะครับทุกคนก็คือตีรอบแรกจบที่ turn ไหน รอบ 2 ก็มาต่อ turn นั้นนะครับทุกคนใช้ 2 ทีมเนาะแล้วก็พอเคลียร์4จักรพรรดิเสร็จปุ๊บก็เจอเทพแห่งการทำลายเท่านั้นเองนะครับจัดการเทพแห่งการทำลายหรือทำ damage ให้ได้เยอะเท่าไหร่ก็คิดคำนวณ stat แข่งกับคนในกิลด์ประมาณนั้นแจกรางวัลจบนะครับก็ตรงเนี้ย รางวัลก็จะสามารถเอาไปแลกนะนี่มีตารางให้ดูนะครับเนี่ยอยู่2สัปดาห์ ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับก็มาดูรายละเอียดกันได้แต่ก็ผมก็พูดไปคร่าวๆหมดแล้วนะครับก็รางวัลก็จะเพิ่มมา3อย่างนะครับก็มีใบสุ่มอดีต4จักรพรรดิซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะทุกคนนะ4ตัวนี้ดีหมดเลยนะครับแทโอยอนฮีคาม่าคายเนี่ย ก็มันลุ้นกันได้แต่ 8,000 เนี่ยเยอะมาก <laughs> บอกเลยว่าเก็บนานอยู่นะครับแล้วก็อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะทุกคนไอ้กลุ่มไอ้แหวน5ดาวเนี่ยอันนี้ค่อนข้างที่จะมีหลายอันที่มีประโยชน์ไอ้พวกแหวนเพิ่ม damage 4-5 เป้า 1-3 เป้าอะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยของดีเลยแหละผมก็ค่อนข้างที่จะแนะนำว่ามาแลกอันนี้ก่อนก็ได้ถ้าเกิดสมมติว่าตัวละครไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะทุกคนนะอันนี้สุ่มก็ วัดดวงพอสมควรนะได้คาม่าก็ มันเป็นแล้วแต่คนเนาะไอดีใครมีตัวไหนครบแล้วเผลอๆอาจจะไม่อยากได้แล้วก็ได้นะครับซึ่งอันเนี้ยแหวน5ดาวอันนี้ก็ยังดีมากๆอยู่นะครับแล้วจะมีเครื่องรางเสริมพลังที่มันจะเพิ่มอัตราเสริมพลังตายตัวเนี่ย 10% เนาะทุกคนก็อันนี้ก็ซื้อมาเก็บได้นะทุกคนนะ แล้วแต่เลยนะครับซึ่ง3อย่างเนี้ยก็ผมเชียร์เรื่องของกล่องเครื่องประดับที่สุดนะครับก็3พฤศจิกายนนี้เจอกันนะฮะทุกคนใน ทุกกิลของท่านนะฮะทุกคนที่เวล10ขึ้นไปก็ ไปลุยกันได้นะฮะมีคอนเทนต์มาให้เราฟาร์มคอนเทนต์ให้เรา เล่นอีกแล้วนะฮะเยอะจริงๆนะครับได้ข่าวว่าจริงๆคือจะมีมาเยอะกว่านี้อีกแต่ว่าเขาเบรกกันไว้นะฮะเพราะว่ามันโอ้โหผู้เล่นไม่พอใจแน่ๆแค่นี้ก็ปั้นไม่ทันแล้ว ใช่ไหมทุกคนแค่นี้ก็ปั้นตัวไม่ทันแล้วนะครับดังนั้นก็มีอีกระบบหนึ่งแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกิลก็รีบหากิลซะนะทุกคนคอนเทนต์มันอยู่ในกิลเยอะพอสมควรเกมนี้นะครับแล้วก็โอเคมีเพิ่มของในร้านโทปาสก็คือเป็นน้ำยาสกัดเสริมพลังที่เอาไว้ล้างไอ option เสริม option ของแหวนนั่นแหละนะครับทุกคนเพื่อคืนแหวน แล้วก็แน่นอนมีปรับปรุงคอนเทนต์เล็กน้อยก็คือเรื่องของเสียงพากย์อัศวินบางตัวใช่ไหมทุกคนไม่ว่าจะเป็นโรซี่ rudy ชานเซลเลอร์พีดัมโนโฮ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนเป็นยังไงนะทุกคนต้องลองไปเช็คดูอีกทีนะฮะอยากรู้เรื่องของ rudy เหมือนกันนะฮะตัวละครที่เอาจริงๆบอกว่าเสียงพากย์ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่เนาะทุกคนอ่ะแล้วก็จะมีเรื่องของปุ่มแจ้งเตือนตอนนี้กิลเราจะมีแจ้งเตือนแล้วนะครับแชทกิลได้รู้แล้วนะครับว่าเฮ้ยคนเขาคุยกันในกิลนะอะไรเงี้ย จะได้เห็นสักทีคือตรงนี้สำคัญมากทุกคนเพราะก่อนหน้านี้มันไม่มีปุ่มแดงขึ้นว่าแบบเฮ้ยคนคุยกันนะแบบจะได้รู้กันว่าคุยอะไรเงี้ยบางคนก็ไปคุยกันใน Discord ใน LINE ไปแล้วใช่ไหมอ่ะแล้วก็มีอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับปรับเรื่อง แถบนิดๆหน่อยๆนะครับของสงครามกิลนะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์ซื้อครั้งแรกอันนี้ไม่รู้เปลี่ยนอะไรนะครับ แล้วก็หอคอยแห่งบททดสอบซีซั่นใหม่มีการปรับ balance ด้วยไม่รู้ปรับให้ยากขึ้นหรือง่ายลงเหมือนกันนะทุกคนนะแต่ก็ซีซั่นใหม่เริ่มแล้วนะครับไปฟาร์มกันได้นะฮะ อ่ะแล้วที่เหลือตรงนี้จะน่าจะเป็นขายของนะครับทุกคนอ่ะอยู่เดี๋ยวนะอยู่ 30ถึง27 ก็เดือนหนึ่งพอดีนะทุกคนนะไม่ต้องรีบนะสำหรับหอคอยบททดสอบนะครับ แล้วก็โอเคตรงนี้เป็นพวกขายของแล้วทุกคนมาเช็คกันได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกแก้บั๊กแก้สถานแก้ระบบแก้อะไรต่างๆนะครับก็ สามารถมาเช็คดูกันได้นะครับทุกคนว่ามีอันไหนที่เราเคยเจอปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับทุกคนก็หวังว่าปัญหาที่เรามีกันอยู่ก็คงจะหายกันไปนะทุกคนนะก็มีปรับแก้เรื่องคำอธิบาย skill ต่างๆให้มันเข้าใจง่ายขึ้นอะไรเงี้ยก็ดีแล้วนะครับปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมได้ก็ดีมากๆนะฮะตรงนี้คือ patch นี้ก็แน่นอนหลักที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์บอสเงาแล้วแหละนะทุกคนนะคงอันนี้น่าจะใหญ่สุดนะครับที่เราจะต้อง ไปนั่งฟาร์มตัวทำทีมเพื่อมาตีบอส เงากันต่อนะครับทุกคนก็สู้ๆนะฮะทุกคนผมก็เหมือนกันยังก็ต้องไปฟาร์มเพิ่มเหมือนกันเนี่ยนะไม่รู้ว่าต้องใช้ทีมอะไรเดี๋ยวผมจะจัดคลิปมาอีกทีแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องบอสเงานะครับเพราะยาวแน่นอนนะครับอ่ะได้เวลาไปดูเรื่องของตู้สัปดาห์นี้รวมถึงการอัปเดต2ตัวละครนะครับ จะเรียกว่าเป็นตัวละครใหม่เลยก็ได้นะครับคริสจริงๆพื้นฐานก็เหมือนเดิมแต่มีการแก้ไขพอสมควรเนาะ กับคิริเอลตัวละครใหม่เลยนะครับเริ่มจากไปดูที่ตู้กันก่อนนะครับแน่นอนว่าตู้มาด้วยกัน2ตู้ก็คือคิริเอลกับคริสนะฮะคริสนี่รีเมคแล้วนะครับทุกคนก่อนหน้านี้คริสจะออกแนวเป็นตัวที่คือมันก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมแหละเรื่องของการติด death เป็นตัวหลักทีม death เลยนะครับส่วนคิริเอลเป็นตัวทีมเวทสาย speed นะครับไปเริ่มดูความสามารถจากฝั่งคิริเอลกันก่อนนะครับในฝั่งของคิริเอลเนี่ยจะเป็นตัวทีมเวท speed นะครับทุกคนเป็นตัวแบก speed เลยให้นึกถึงอารมณ์โคของทีมกายภาพคิริเอลจะทำหน้าที่คล้ายๆกันเนาะหนึ่งเลยคือคิริเอลเนี่ยจะมีเรื่องของการติดอัมพาตนะครับที่ skill 2เนี่ยมีโอกาส 30% อัมพาตเนี่ยโกงอยู่แล้วนะทุกคนอย่างที่เรารู้คือมันทำให้อัตราบล็อกเป็น 0% ไม่พอ skill นี้ทะลุทะลวงด้วยนะครับเอาไว้ใช้สู้ทีมถึกได้ด้วยนะครับ skill แรกเนี่ยเป็น skill เดี่ยวที่จะลบ debuff ตัวเองทั้งหมดและจะเพิ่ม damage ตาม debuff ที่หายไป4สูงสุด4อันนะครับ ก็ด้านล้างหมดเนี่ยก็ได้ 40% damage เพิ่มมาแต่ว่าประเด็นคือ debuff ที่ว่าเนี่ยต้องไม่ใช่ debuff ที่ทำให้ตัวนี้ขยับไม่ได้แน่นอนนะครับทุกคนเพราะถ้าขยับไม่ได้ก็ใช้ skill นี้ไม่ได้ดังนั้นจุดนี้คือต้องบอกว่า จะใช้ลบก็ลบพวก debuff ที่มันลด stat หรืออะไรต่างๆมากกว่าแหละนะทุกคนแต่ว่า skill นี้เป็นเป้าเดี่ยวที่แรงมากๆเพราะว่า 220% 2 ฮิตนะครับทุกคน แรงถึงใจแน่นอนนะครับคิดว่า skill นี้คงจะพาให้คิริเอลไปโหมด PVE ได้บางอันเลยนะทุกคนนะเป็นตัวเวทที่น่าจะยิงได้แรงมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ผมคิดว่าคงได้ใช้ประโยชน์ใน PVE ด้วยนอกเหนือจาก Arena เนาะ ที่ C2 เนี่ยจะมีเรื่องของการที่ถ้าตีศัตรูตายตัวหนึ่งจะออกไปเบิ้ลด้วยนะครับดังนั้นก็โอ้โหหนักอยู่นะก็คือเหมือนจัดการศัตรูได้2ตัวอย่างต่ำเนาะเพราะแรงมากๆจริงๆนะครับ ส่วน skill ที่ 2 แน่นอนติดอัมพาตอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็ passive เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปว่ามันเป็นตัวคล้ายๆโคใช่ไหมก็คือตรงนี้แหละนะครับ มันจะมีการเพิ่มพลังโจมตีตาม speed ของเรานะครับ ซึ่งสูงสุดเนี่ยขอ speed อยู่ที่ ตอนแรกสุดนะทุกคนถ้ายังไม่อัพเวลเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1080 ก็คือตรงนี้เราคือต้องมี speed อยู่ที่ 63 เนี่ยก็จะได้พลังโจมตีเต็มที่ละ 1080 นะครับ ส่วนถ้าสมมุติว่าเราอัปเกรด skill นี้แล้วมันจะสูงสุดที่ 1320 ก็คือ speed สูงสุดที่เราต้องทำเนี่ยสำหรับคิริเอลคือ 77 นะครับ ดังนั้นตัวละครนี้ง่ายๆเลย ถ้าเราจะเลือกอุปกรณ์สักอย่างเนี่ยขอแค่มี stat รองเป็น speed ให้ได้มากพออย่างต่ำ 63 สูงสุดคือ 77 หลังจากอัพ skill นะครับ ตรงนี้ก็จะได้พลังโจมตีสูงสุดของคิริเอลแล้วนะครับ แล้วตัวละครเนี่ยมีการ damage เป็นฮิตด้วยนะครับ 3 ฮิตแรกกันไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์อำนาจนะครับ ก็คือเมื่อตายรอบแรกเนี่ยรอดชีวิตเหลือ 1 แล้วก็จะได้โล่ตามพลังโจมตีเวทนะครับ 135% นะฮะ ตรงนี้มีแจกเรื่องของความเสียหายเวทให้กับทีมด้วย ดังนั้นนี่คือตัวทีมเวทที่ดีมากๆ อย่างไม่ต้องสืบเลยนะครับ ที่ C6 เนี่ยแน่นอนว่าหลังจากอำนาจมาเนี่ยนะครับโล่ขึ้นเป็น 155% นะครับจากเดิมแค่ 135 แล้วก็ปิดท้ายด้วยจุดที่แข็งแกร่งที่สุดเลย แต่มันก็อยู่ C6 เลยเนาะก็จะกันพวกเอฟเฟกต์ debuff ที่มันทำให้เราขยับไม่ได้ทั้งหลายเนาะพวก CC ทั้งหลายเนี่ยคือเราจะไม่ติดเลยนะครับ3 turn อันนี้แข็งแกร่งมากนะครับสำหรับ C6 คิเรลเนาะก็ สรุปเลยนะครับคิเรลคือแน่นอนคือเป็นตัวละครที่จะมา ทำหน้าที่ในทีม speed แบบชัดๆเลยนะครับ มีติดสถานะอัมพาตมีการเรื่องที่ว่า speed ยิ่งเยอะยิ่งแรงเนี่ยก็คือชัดเจนสุดๆแล้วนะครับว่าจะมาเป็นทำหน้าที่เป็นตัวแบก speed ให้กับทีมเวทของเรานั่นเองนะครับโอเคก็ถามว่าตัวนี้จำเป็นแค่ไหนนะครับคนถ้าใครเล่นทีม speed เวทผมมองว่าต้องมีเลยแหละ <laughs> มันระดับนั้นเลยนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะออกตัวละครมาให้เราไม่ค่อยมีตัวเลือกขนาดนั้นนะทุกคนนะใครเล่น speed เวท ยังไงก็ควรจะมีไว้นะครับเอามาเป็นตัวแบก speed ที่คุ้มที่สุดแล้วที่เราจะยัดอุปกรณ์ speed ทุกอย่างให้กับเขาคนนี้นะฮะเธอคนนี้นะฮะโอเคส่วนต่อมาเรื่องของคริสนะครับทุกคนไปดูการเปลี่ยนแปลง skill ของคริสกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะ มาตัดสินใจกันว่าตู้คริสเนี่ยต้องเปิดไหมนะครับแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงของคริสเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยทุกคนทุก skill เนี่ยจะมีการลด damage หมดเลยนะครับอย่าง skill เป้าเดี่ยวเนี่ยจะตอนแรก 410% เนี่ยจะเหลือแค่ 305% ลดเยอะนะทุกคนนะ หลังอัปเกรด skill เนี่ยเหลือ 370% เนาะจาก 410% เนี่ยก็คือ ลดพอสมควรแต่ประเด็นคือคริสเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่เราจะพึ่ง damage ของเขาอยู่แล้วนะครับ จุดที่เปลี่ยนเนี่ยของ skill แรกก็คือเมื่อ skill เนี้ยมันจัดการศัตรูได้ทุกคนคริสจะได้โล่ 135% ของพลังโจมตีกายภาพก็คือเหมือนเอฟเฟกต์อำนาจแหละเอาง่ายๆแต่นี่คือไปจัดการศัตรูเนาะ ก็ ทำให้คริสเนี่ยถึกขึ้นเนาะอันนี้คือ skill แรกเปลี่ยนตามนี้นะครับทุกคนส่วนอย่างอื่นก็คล้ายๆเดิมเหมือนเดิมเลยแหละเนาะลดแค่ damage นะครับ แล้วก็ ใน skill ที่2เนี่ย skill Death หมู่เนาะอันนี้ก็จะปรับเหมือนเดิมเลยนะครับปรับเหมือน skill เมื่อกี้เลยก็คือมีการเพิ่มโล่หลังจากจัดการศัตรูได้นะครับก็คือเอาง่ายๆคริสหลังจากเนี้ยทุกครั้งที่จัดการศัตรูได้ตัวคริสเองนะทุกคนใช้ skill จัดการศัตรูได้แบบไม่ว่าจะ Death หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะได้โล่คืนมาหมดเลยนะครับตรงนี้ก็ทำให้คริสเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากๆเนาะส่วนสุดท้ายนะครับ passive ที่แก้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ <laughs> การ ได้โล่เหมือนเดิมนะครับก็คือเนี่ย เปลี่ยนง่ายมากทุก skill เนี่ยเพิ่มโล่มาหมดไม่ว่าจะเป็น passive skill 1 skill 2ได้โล่หมดนะครับ passive เนี่ยอ่ะมาตอนแรกได้โล่เลย 160% 3 turn นะครับตามพลังโจมตีกายภาพเนาะแล้วก็ตรงนี้ตายคืนชีพอมตะ2 turn หรือถ้าอัปเกรดแล้วเป็น3 turn เนี่ยอันนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการ heal เลือดเพื่อนอันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน ตรง C2 เนี่ยคริสมี reset cooldown skill เมื่ออมตะทำงานอันนี้เหมือนเดิมนะครับก็โดยรวมแล้วคริสเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในเชิงที่ว่าเป็นตัวละครที่จะยืนได้นานขึ้นนะทุกคนนะซึ่ง ตรงนี้ผมว่ามาถูกทางแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าคริสเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นตัวละครที่ อาจจะคือเป็นปัญหากับฝั่งตรงข้ามจริงแต่ว่าอาจจะตายง่ายไปหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าเรื่องของการที่คริสไม่มีโล่ไม่ได้มีอะไรป้องกันตัวเองเป็นพิเศษเนี่ยก็ตายได้ง่ายๆจะมีก็แค่พอเป็นอมตะเท่านั้นอะเนาะแต่เนี้ยคือแค่ชีวิตแรกก็อาจจะฆ่ายากแล้วนะทุกคนนะเพราะทุกครั้งที่คริสจัดการศัตรูได้เนี่ยได้โล่คืนมาอีกนะครับก็ค่อนข้างที่จะทำให้คริสยืนได้นานขึ้นและจะกลายเป็นว่าทีม Death เนี่ยจะโหดขึ้นมามากๆนะครับเพราะคริสเนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักของทีม Death เลยนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยผมมองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยโหกลายเป็นว่าคริสเนี่ยคือดีขึ้นมากๆอย่างเงี้ยทีม Death ก็จะภาษีดีขึ้นไปอีกใช่ไหมทุกคนดังนั้นถามว่าสุดท้ายแล้วตู้คริสน่าเปิดไหมคำตอบคือใครจะเล่นทีม Death เนี่ย ต้องเปิดเท่านั้นเลยนะทุกคนนะต้องเปิดเท่านั้นเลยสำหรับคริสเนี่ยไม่มีไม่ได้ทีม Death ต้องมีคริส ไม่มีคือไม่ใช่ทีม Death แล้วนะครับ ดังนั้นยิ่งปรับมาขนาดนี้ยิ่งทำให้คริสดีเข้าไปใหญ่นะครับทุกคนซึ่งคือคอนเซปต์ของเกมเนี้ย คือถ้าเราเล่น arena มันใช้ทีมเดียวก็จริงแต่ว่าถ้าเราเล่น arena เบ็ดเสร็จเนี่ยยังไงเราก็ต้องมีอย่างต่ำ5ทีมนะทุกคนนะดังนั้นคือทีม Death เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่เรียกได้ว่าเป็น core หลักทีมหลักเนาะมันก็จะมีพวกทีมกายภาพทีมเวททีม Death ทีมสถานะทีมถึกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทีม Death คือหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งมากๆนะทุกคนนะถ้าใครจะเล่นทีม Death หรือใครขาดคริสอยู่เนี่ยผมก็แนะนำว่าต้องมีเนาะหรือจริงๆก็โดยรวมทุก ID ก็ควรจะมีไว้แหละนะทุกคนเพราะมันเป็นหนึ่งในทีมที่ยังไงก็ต้องทำในท้ายที่สุดนะครับ แล้วก็คิเรลแน่นอนอันนี้อาจจะคลุมเครือนิดนึงแล้วแต่คนนะทุกคนใครไม่ได้เล่นทีมเวท speed เป็นพิเศษคืออย่างน้อยมันก็ยังมีตัวพอแทนๆกันได้แต่แน่นอนถ้ามีคิริเอลในทีมเนี่ย speed เราก็คือมันเป็นตัวแบก speed ที่ได้ประโยชน์จาก speed ด้วยมันก็ยิ่งดีเลยดังนั้น2ตัวอาทิตย์นี้ทุกคนคือ แย่หน่อยนะครับมันน่าเปิดทั้งคู่เลยนะฮะส่วนตัวผมก็คงจะเก็บคริสให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็คิริเอลผมอาจจะไม่ซีเรียสมากเนาะเพราะผมไม่ได้เล่นทีมเวทเป็นหลักอะไรขนาดนั้นนะครับแต่คริสเนี่ยสำคัญสำหรับผมมากเพราะผมจะได้เอาไปเปิดทีมเดสสักทีนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะกันนะฮะทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับ2ตู้ใหม่แล้วก็อัปเดตครั้งใหญ่ที่จะทำเพิ่มคอนเทนต์ให้เราเหนื่อยเข้าไปอีก <laughs> ก็ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ดูชอบอย่าลืมกดไลค์และใครที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ